ของแห้งของแห้งเร็วหน่อยเพราะว่าซื้อมาเยอะนะครกระเทียมจัดนะครกระเทียมกระเทียมกรีบใหญ่นี่จัดนะฮะอยากให้มันแดงเราก็จะใช้พิกี้ฟ้าแห้งนี่แหละที่ไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะฮซื้อไม่เยอะนะส่วนหมอมีส่วนหม้ะดึงทุ้งนะฮะแล้วก็นี่นะฮะใช้เท้าหัวใช้เท้าหัวใหญ่เลยนะคะ กัดบันะนี่ต้นหอมนิดดึงนะฮะโหระพานะฮะโหระพากร,รัมนึ่งขายนี่กายศาสตร์จ้านะกายศาสตร์้านะคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมา,ามาอวดเพื่อนๆนะจ้า,านะแตงกวานะแตงกวานะแตงกวาลูกส,สวยๆเนะียมันมีเยอะอยู่นะฮะเผื่อว่าซื้อเผื่อ ตำแตงด้วยนะฮะกับบังนะฮะนี่ต้นหอมนิดดึงนะฮะโอระพานะฮะโอระพากำหนึ่งอ่าท้ายนี่กายศาสตร์ยานะกายศาสตร์อ่านะคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมามาอวดเพื่อนๆนะจ้านะฮะอีทั้งของแห้งของสดเยอะแยะเลยเนี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้าเลยเต็มโต๊ะเลยนะฮะ ทีละอย่างทีละอย่างเนียจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาบ้บบาง <c oughs> น,ะนี่ต้นหอมนิดดนึงนะฮะหัระพานะฮะหอระพากำหนึง่งนะไม่ค่อยมีนะฮะจะเก็บของแห้งก่อนนะฮะของแห้งนะไปซื้อมาของแห้งก็ซื้อเอาไว้กินได้นานหน่อยแล้วก็มีที่มะขามเปียกมะขามเปียกนะฮะซ้ใหม่ๆหน่อย อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พิกี้ฟ้ายแห้งนี้แหละคือไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะปวดมีกระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะะแต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะสุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายานะฮะนี่นะพร้อมแห้งก่อนนิดพ,พิกี่ฟ้าย้งเนาะเอาไว้ไว้ใส่พิกแกนนะ เวลาเราทาพริกแกงน่ยเยวไปดูต้นหอมก็ใส่ด้วยเหมือนกันนะฮะแต่เราก็มีผักสดนนัีเขาบอกทเขาช่วยซื้อหน่อยช่วยซืย้อหน่อยนะฮะโหเราพาแลกรรมเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดในถังวง,งอเอาไว้ทําทําไส้เขาด้วยนะ,ะฮะอ่ะก็มีเลยซื้อมาะะนี่นะฮะอันนี้พริกที่ปลาสดไม่ค่อยมีนะฮะ จะเก็บของแห้งก่อนนะคะของแห้งเนี่ยไปซื้อมาของแห้งก็ซื้อเอาไว้ไว้กินได้นานเนาะ,ะนะฮะอย่างนั้ของแห้งของสดเอยอะแยะเลยเนี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้ะเเต็มโต๊ะเลยนะคะสี่รายอยางส <ๆ S 2> ี<ๆ>่ราย่ยางเนียจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาเนาะชีปลาสดชีปลาเนี่ยเพราะว่านะไว้เผื่อเรา ทำแกงทำอะไรเนาะในถุงนี้ก็มีนี่บุแกแตงกวาแล้วแตงกวานแตงกวาลูกสวยๆเนี่ยมันมีเยอะอยู่นะฮะ<อ>เผื่อว่าซื้อเผื่อตำแตงด้วยนะฮะนะฮะโหระพาแล้วกำเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดในถวงหอกเอาไว้ทําทําไส้เขาด้วยนะฮะอะ่ะก็มีท้ายนี่กายศาสตร์้านะฮะกายศาสตร อ่าฟิชนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมา,ามาอวดเพื่อนๆน,นะจ้าเนาะชชี้ฟ้าสดชี้ฟ้าเนี่ยะเพราะว่าเนาะไว้เผื่อเราทำแจงทำอะไรเนาะในถุงนี้ก็มีมีบวบมีกระเจี๊ยบเนียกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะอ่าสุดท้ายสุดท้ายสุดนะฮะไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเนาะนะฮะ บางไว้ก่อนวางไว้อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกกี้ฟ้าแห้งนี้แหละที่ไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้นแหละนะซื้อไม่เยอะนะขวดมีกระเจียบนะ,ะกระเจียบเราก็ปลูกน,ะ,นะ,ะแต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะ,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 ะสุดท้ายสุดท้ายไม่ค่อยมีนะ,ะ,นะ,ะจะเก็บของแห้งก่อนนะ,ะของแห้งหนะแต่ซื้อมาของแห้งก็ซื้อเอาไว้ ไปกินได้นานหน่อยแตงกวานะแตงกวานะแตงกวา,กวาลูกส,สวยๆเนี่ยมันมีเยอะอยู่นะฮะเผื่อว่าซื้อเผื่อตําแตงด้วยนะฮะจะเอาไปทํานะฮะวันนี้จะไปทําำอบเปียะทอดไม่ค่อยมีนะฮะจะเก็บของแห้งก่อนนะฮะของแห้งนะไปซื้อมาของแห้งก็ซื้อเอาไว้ไว้กินได้นานหน่อยไม่ค่อยมีนะฮะ อยาเก็บของแห้งก่อนนะคะของแห้งนะต่ซื้อมาของแห้งก็ซื้อเอาไว,ไว้กินได้นานหน่อยุูงนะฮะแต่วันนี้ไม่ก็กรีดเล็กไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะฮะอ่าจะเรียกกระเทียมกรีบใหญ่เนาะก,กระเทียมไทยกรีบเล็กก็ดีอยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกกี้ไฟแห้งนี่แหละทิ่ไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ จะเลือกแบบที่เขามีเม็ดด้วยเนาะพราะเวลาเราคั้นเราบีบจะง่ายกว่านะมีมะขามเสียกใ,ใหม่ๆเลยแล้วก็นี้จะเอาไปทำนะ,ะวันนี้จะไปทำกอบเยะทอดนะ,ะไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเนาะนะฮะางไว้ก่อนเราไว้เลยซื้อมานี่ยนี่นะ,ะอันนี้พริกชี้ฟ้าสดเนาะ,ะพริกชี้ฟ้าสดพริกชี้ฟ้านะฮะเพาะว่าเนาะ เผื่อเราทำแกงทำอะไรเนาะในถุงนี้ก็มีนี่บุกอยากให้มัแดงแล้วก็จะใช้พิกกี้ไ้าแห้งนี้แหละที่ไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะปวดมีกระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะสุดท้ายสุดท้ายโอ้ลมเย็นเย็นพึ่งมาถึงนั่งอยู่หลังบ้าน สบายตรงนี้เย็นดีไปตลาดมาแท้เพื่อนๆนะไปได้ของมาจะเอาไปทำนะวันนี้จะไปทำกอบเปี๊ยะทอดใช่ไนี่กยายศาสตร์้านะกยายศาสตร์้านะคลิปนี้จบเท่านี้ก่อนไปตลาดมาได้อะไรมา,ามาอวดเพื่อนๆนะจ้านะฮะโหเระพาะกำเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดในถวง,งอกเอาไว้ทำทำไส้ก็ด้วยนะฮนะอ่ะ ก็มีจะเลือกแบบที่เขามีเม็ดด้วยเนาะเขเวลาเราคั้นเราบีบจะง่ายกว่านะมมาขามเสียกใ,ใหม่ๆเลยแล้วก็นี่เเชียเท้าก็ว่าจะต้มจืดต้มจืดเนห็นหัวใหญ่ๆก็เลยลองดูลองดูนะแล้วก็จะมีส่วนหมอกมีส่วนงอกดึงทุง้งนะฮะแล้วก็นี่นะ เชเท้าหัวเชเท้าหัวใหญ่เลยนะคะต้านนะคะนี่นะครัอมแห้งก่อนนะนี่กอพริกพริกที่ฟ้าแห้งเนาะเอาไว้ไว้ใส่พริกแกงนนะเวลาเราทําพริกแกงนอ่ะนะคีนะัทั้งของแห้งของสดเยอะแยะเลยเนะี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้ะเลือเต็มโตะเลยนะทีละอย่างทีละอย่างไหจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาบส่วนหมอ้อมีส่วนหมอ้อนะดึงทุ้งนะะแล้วก็นี่นะ เชเท้าหัวเช้เท้า,ห,ทาหัวใหญ่เลยนะคะนะฮะ,นะฮะไม่ต้องไปใส่ตู้เย็นเนาะนะฮะวางไว้ก่อนวางไว้บ้านนะฮะนี่นะฮพร้อมแห้งก่อนนิดนะฮะพริกพริกทีท่ฟ้าแห้งเนาะเอาไว้ไว้ใส่พริกแกงนะ,ะเวลาเราทําพริกแกงพวกมีกระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบเราก็ปลูกนะแต่ตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะอนะสุดท้ายสุดท้าย อยากให้มันแดงเราก็จะใช้พริกี้ไฟแห้งนี่แหละคือไม่ตายก็จะซื้อประมาณเท่านี้แหละนะซื้อไม่เยอะนะ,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 ะจับบังนะ,ะนี่ต้นหอมนิดดึงนะฮะหัรพานะฮะหอราพานะะหอราพากำนี้อ่อนขะองสดนะของสดเนี่ยนะฮะขวั่งงอกเนะนี่ยสดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะ ล้ án, างทำความสะอาดแต่ตู e ต้ตเย็นไว้ก่อนเนาะนะฮะจบบดังนะฮะนี่ต้นหอมนิดดึงนะฮะหัพานะฮะหัวพากัมนึ่อนะฮะหรวพาแล้วกําเล็กนี้ไว้เป็นผักสดนะฮะเป็นผักสดในช่วงอกเอาไว้ทำทำไส้เขาด้วยนะฮะอ่ะแล้วก็มี จะเลือกแบบที่เขามีเม็ดด้วยเนาะพราะเวลาเราคั้นเราบีบจะง่ายกว่านะมีมะขามเสียกใ,ใหม่ๆเลยแล้วก็นี่จะดบังนะฮะนี่ต้นหอมนิดดึงนะฮะหระพานะฮะหอระพากำนึงอ่าเดี๋ยนี่ั้นของแห้งของสดเอยอะแยะเลยเนี่ยเต็มโต๊ะเลยจ้ะเลยเต็มโต๊ะเลยนะ ทีละอย่างทีรายอย่างเนียจะเล่าให้ฟังว่าไปซื้ออะไรมาเป็นกลุ่มนะฮะแต่วันนี้เล็ก,ก็ปีบเล็กไม่ค่อยใหญ่ะะนนเท่าไหร่นะฮะอ่าเรี๋กวะเตรียมกีดใ,ใหญ่นาะกระเทียมไทยกิีเล็กก็ดีก่อนของสดนะของสดเนี่ยนะฮะถั่วงอกเนี่ยสดแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราก็จะล้างทำความสะอาดแต่ตู้เย